ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพูดกันถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีสารสนเทศ กับการวิจัยการตลาดและการศึกษาความเป็นไปได้ทางการตลาดนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องทางการตลาดนะคะขอทบทวนกันนิดนึงว่าเราเข้าใจคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรบ้างนะคะเอ๊ะมันคืออะไรกันบ้างอย่างแรกเลยเนี่ยซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยมากที่สุดก็คือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์นะคะฮาร์ดแวร์เรื่องของคอมพิวเตอร์ที่หลายๆท่านก็คุ้นเคยว่าเราใช้งานอยู่นะคะแต่คอมพิวเตอร์หลักๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ยังรวมไปถึงสิ่งที่เป็น ส่วนต่อเครื่องพ่วงทั้งหลายนะคะที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์นอกเหนือจากนี้นะคะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเรายังมีคำอีกคำหนึ่งคือคำว่าอุปกรณ์อัจฉริยะซึ่งอุปกรณ์อัจฉริยะเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเดิมก็มีอยู่แล้วเพียงแต่เราใส่ระบบความเป็นอัจฉริยะเข้าไปให้กับมันนะคะหรือเครื่องมือชนิดใหม่ๆซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยได้ยินเลยเช่นโดรนตรงนี้เนี่ยทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็อุปกรณ์อัจฉริยะก็เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศประมาณตัวหนึ่งนะคะส่วนที่2ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์คืออะไรซอฟต์แวร์คือเครื่องมือหรือโปรแกรมที่เป็นตัวซึ่งบ่งบอกว่าคอมพิวเตอร์จะต้องทำงานอย่างไรนะคะก็คือคำสั่งนั่นเองนะคะคำสั่งแล้วก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างเราซึ่งเป็นผู้ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะอันนั้นคือส่วนที่2แล้วส่วนที่3คืออะไรนะคะส่วนที่3เนี่ยก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเราคุ้นเคยกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตนั่นเป็นเรื่องของการสื่อสารที่เราคุ้นเคยเรื่องของบรอดแบนด์หรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงซึ่งปัจจุบันก็ใช้ทั้งกับมือถือแล้วก็เครื่องโทรศัพท์ที่บ้านนะคะแต่มันไม่ใช่มีเฉพาะแค่นั้นนะคะเวลาเราพูดถึงการสื่อสารเนี่ยมันจะมีทั้งการสื่อสารทางเดียวเช่นเรื่องของการแพร่ภาพกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์การสื่อสาร2ทางนะคะอย่างโทรคมนาคมและมีรูปแบบของการสื่อสารในรูปแบบใหม่ๆเช่นเรื่องของ New Media นะคะเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งเราใช้กันอยู่ทุกวันอย่างมากมายก็คือเรื่องของ Facebook เรื่องของ LINE นะคะเรื่องของ Instagram ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีสารสนเทศแต่สิ่งที่ในโลกยุคปัจจุบันให้ความสำคัญอย่างมากคือสิ่งนี้ค่ะ Data นะคะ Data เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ Data คือสิ่งที่เรากำลังจะ ให้ความสำคัญและนำมาใช้ในเรื่องของการตลาดการเข้าถึงซึ่ง Data จึงเป็นเสมือนกับการเข้าถึงซึ่งขุมทรัพย์หรือน้ำมันตามที่เขาพูดกันก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเทคโนโลยีมีหลากหลาย กลุ่มมีหลากหลายด้าน แต่การใช้งานเราไม่สามารถมองแบบแยกแยะว่าฉันจะใช้แต่ฮาร์ดแวร์ฉันจะใช้แต่ Data เราจะต้องมองเป็นการใช้งานร่วมกันและหลาย ๆ ครั้งมันมีสิ่งที่เรียกว่าการหลอมรวมของเทคโนโลยีนะคะ แปลว่าเราจะใช้เทคโนโลยีตัวหนึ่งได้สำหรับหลาย ๆ ฟังก์ชัน หรืองานงานหนึ่งสามารถที่จะเลือกใช้เทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มหลาย ๆ ตัวได้ นอกจากนี้นะครับในปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้คำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศแล้ว แต่เราจะได้ยินคำว่าเทคโนโลยีดิจิทัลค่อนข้างเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็เกริ่นนำนิดนึงเพื่อทำให้นักศึกษาเนี่ย ทบทวนนะคะจำได้ว่าอ๋อเรากำลังหมายถึงตัวเทคโนโลยีประเภทนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานวิจัยทางการตลาดค่อนข้างเยอะคืออะไร ที่สำคัญคือเรื่องของข้อมูลนะคะ ตอนนี้อย่างง่ายๆที่สุดก็คือเรื่องของการ วิจัยการตลาดเนี่ยปกติเราจะต้องไปเก็บข้อมูลกับลูกค้าถูกไหมคะ เราจะต้องเข้าใจว่าใครคือลูกค้าของเรา เราจะต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมของลูกค้าเราเป็นอย่างไร ไม่ต้องออกไปสู่การตลาด ไม่ต้องไปยืนรอใครที่ ห้างสรรพสินค้า แต่เราสามารถทำเรื่องของการสำรวจนี้ได้บนโลกออนไลน์นะคะ มีเครื่องมือหลากหลายประเภทดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเครื่องมือเดียวก็คือเรื่องของตัว Google นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น Google Form ซึ่งฟรีด้วยเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะทำแบบสำรวจได้อย่างง่ายๆนะคะ อยู่บนโลกออนไลน์ เสร็จแล้วเนี่ยผู้ที่เข้ามาตอบแบบสำรวจของเรานะคะ ก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย นอกเหนือจากเข้าถึงได้ง่ายแล้วเนี่ย การประมวลผลของเราก็เกิดขึ้นได้อย่างทันทีทันควันนะคะ Google เนี่ยสามารถที่จะประมวลผลแล้วทำให้เกิดเป็นExcel นะคะ เป็นสถิติออกมาให้เราดูง่ายๆ เราเองก็จะทำได้วิเคราะห์ได้รู้ด้วยว่า เอ๊ะ ตอนนี้ข้อมูลที่เราต้องการนะคะ กลุ่มตัวอย่างที่เราต้องการณขณะนี้เนี่ยเราเก็บได้ครบหรือยังนะคะ เราจะทำยังไงที่จะทำให้คนสนใจเข้ามาตอบ อันนี้เราก็อาจจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอีกประเภทหนึ่งก็คือเรื่องของเล่นเกมอะไรเอง เพื่อให้คนเนี่ยนะคะสนใจเข้ามาตอบ การเข้าถึงนะคะตัว Google แพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ยากเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปแปะลิงก์ที่เว็บไซต์ของเรา เราสามารถที่จะไปแปะลิงก์ที่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะคะ นอกเหนือจากตัวนี้นะคะ Google Form เนี่ยมันก็ยังมีจริงๆมีอีกหลากหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Survey Monkey หรืออะไรเองก็ตาม เป็นการที่เราจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ กับงานของเรา ส่วนหนึ่งถ้าเป็นงานง่ายๆนะคะ ก็อย่างที่บอกคือมีสินค้าเหล่านี้มีบริการเหล่านี้ฟรี แต่พอเราเริ่มลงลึกเข้าไปเนี่ยนะคะ แน่นอนผู้ให้บริการนะคะเขาก็จะต้องมีเรื่องของการ คิดราคา แต่เมื่อมองในเชิงของต้นทุนของการจัดเก็บข้อมูลทางด้านการตลาดแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลที่ เรียกว่าได้มาด้วยราคาที่คุ้มทุนนะคะ ราคาต่อหน่วยเนี่ยต่ำมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ต้องใช้กระดาษมากมาย แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อันนี้ในส่วนที่ 1 ของ Google Platform นะคะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเพราะว่าเขามีเทมเพลตให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ ในส่วนที่ 2 นะคะ นอกเหนือจากตัว Google Form แล้วเนี่ย สิ่งที่เราสามารถทำการตลาดได้เพิ่มมากขึ้นก็คือ ในกรณีซึ่งเราเองเนี่ยอาจจะมีตัวเว็บไซต์ หรือมีตัวที่เป็นเรียกว่าเป็นแฟนเพจนะคะ เป็นเพจของ Facebook อยู่แล้วเนี่ย เราเอาสิ่งที่เป็น Analytics ต่างๆ เหล่านี้มาทำวิจัยการตลาดได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ ลองไปดูที่ Facebook นะคะ หลายๆท่านที่มีนักศึกษาบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการค้าขายนะคะออนไลน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Facebook เนี่ยท่านเองจะสามารถไปดูข้อมูลเชิงลึกได้ว่าที่เพจของเราเนี่ยนะคะ มีใครเข้ามาดูบ้าง มาดูเวลาไหนบ้างนะคะ เขาสนใจดูอะไรบ้าง แล้วมี engagement ก็คือว่าเขาเข้ามาดูเฉยๆ หรือมาดูแล้วสามารถกดไลค์กดแชร์ อันนี้ในเชิงของการตลาดคือเราพูดถึงการ engagement ของผู้ที่เข้ามาดูนะคะ เราอาจจะดูในเชิงของเพจ หรือ ในมุมของการตลาดอีกอย่างคือเราอยากรู้จักลูกค้าของเรานะคะ ตัว Facebook Insight เนี่ยก็สามารถที่จะทำการวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่าเป็น audience หรือ target ให้กับเราได้นะคะว่าเขาจะรู้ได้เลยว่า ผู้ที่เป็นแฟนเพจของเราเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มี demographic อย่างไรบ้างนะคะ อายุเป็นอย่างไรเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะ หรือว่ามี อาชีพอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือส่วนที่ช่วยให้เราเข้าใจได้ว่านี่คือเป้าหมาย นี่คือลูกค้าของเรานะคะ ในส่วนของ Google Analytics นะคะ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าท่านมีเว็บไซต์ เราก็อยากรู้ว่า ลูกค้าของเราเข้ามาพบกับเรา รู้จักกับเราได้อย่างไรนะคะ ไม่ต้องไปทำแบบฟอร์มเพื่อถามแล้วล่ะว่าท่านรู้จักเว็บไซต์นี้ได้จากสื่อสิ่งพิมพ์นะจาก Facebook หรืออะไร ด้วยการที่ Analytics ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เรา เรียกว่า ลงไปลึกได้เลยว่า มาจากเว็บไหนนะคะ ตามเรามาจากเว็บไหน แล้วมาแล้วมาดูสินค้าอะไร นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังทำความเข้าใจได้ด้วยว่า คนที่มาจากเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยมีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าของเรามากน้อยขนาดไหน ถามว่าตรงนี้มาเกี่ยวข้องอย่างไรกับการตลาดนะคะ แปลว่าต่อไปในตัวเพจของเราหรือตัวเว็บไซต์ของเรา เราจะเริ่มรู้แล้วแหละว่าช่องทางไหนคือช่องทางการตลาดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับลูกค้าของเรานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นชัดๆเลยว่านี่แหละเทคโนโลยีสารสนเทศมันเข้ามา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่า data driven economy หรือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะคะ เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลตรงนี้ก็เพราะว่าคนทุกๆคนในโลกใบนี้เนี่ยอาจจะไม่ทุกคนนะคะ อาจจะ exaggerate ไปนิดนึง เอาเป็นว่าคนประมาณ 60-70% ในโลกใบนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูล เพราะว่าเขาสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ คนจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยนะคะ มีการเข้าถึง mobile phone ซึ่ง mobile phone ปัจจุบันก็เป็น mobile ที่สามารถเข้าถึง Data ได้ ตรงนี้เนี่ยแหละคือคลังข้อมูลที่สำคัญของคนที่ทำทางด้านการตลาดนะคะ เอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะ ทีนี้ ถามว่า เอ๊ะ มันจะเกี่ยวข้องกับเฉพาะเรื่องการตลาดเรื่อง e-commerce ไหมนะคะ ไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ ในหลากหลาย sector ในหลากหลายธุรกิจเนี่ย ก็เอาตัวเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในรูปแบบแตกต่างกันนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องของ AI นะคะ คือ artificial intelligence ความสามารถในการประมวลผลนะคะ เสมือนมนุษย์เนี่ย หลายๆคนเคยได้ยินเรื่องของแชทบอทนะคะ เรื่องของ การนำเอาโปรแกรมคำสั่งนะคะ ที่ทำให้โต้ตอบนะคะ ตอบ คำถามต่างๆกับผู้ที่สนใจนะคะสินค้าหรือบริการของเราได้อย่างรวดเร็วทันควันนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าตอบช้าเนี่ยลูกค้าไม่อยู่รอนะคะ แต่ว่าเราไม่เพียงแค่จะ ตอบคำถามของลูกค้านะคะ อย่างอัตโนมัติ สิ่งที่ตัวแชทบอทยังทำได้เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการที่ เก็บข้อมูลทั้งหลายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลูกค้าถามนะคะ แล้วนำมาวิเคราะห์ในภาพรวมว่ามีข้อมูลประเภทไหน ที่เรายังจำเป็นที่จะต้อง provide หรือว่าเตรียมให้กับลูกค้า เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เวลาเราพูดถึงแชทบอทเนี่ย มันจะมีทั้งส่วนที่คล้ายๆกับ เขาทำโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้ว แปลว่าอะไร คือโปรแกรมแปลว่าถ้าถามอย่างนี้ถาม A ตอบ B นะคะ ถ้าถามไซส์ตอบได้แค่ S M L ตอบอย่างอื่นไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราพบเห็นกันปกติ แต่แชทบอทบางอย่างเนี่ยอาจจะมีความเขาเรียกว่าชาญฉลาดที่มากกว่านั้นนะคะ ความชาญฉลาดที่สามารถที่จะประมวลแล้วให้ข้อเสนอแนะ recommend นะคะ recommend ว่าสินค้าหรือบริการประเภทไหนที่น่าจะเป็นที่สนใจกับลูกค้ารายนั้นๆมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่เห็นนะคะในธุรกิจ ไม่ใช่แค่อีคอมเมิร์ซธุรกิจบริการก็มีนะคะ ในเรื่องของการทำ สินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะคะยังมีส่วนที่ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะในของประเทศไทยเองตอนหลังๆเนี่ย ทุกคนก็จะใช้ mobile banking นะคะกันเยอะมากขึ้นสะดวกใช่ไหมคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่ธนาคารแต่ในส่วนของ mobile banking เนี่ยนอกเหนือจากโปรแกรมที่เรียกว่าอัตโนมัติแล้วถามแล้วว่าเราจะทำถอนเราจะโอนเราจะอะไรนะคะเดี๋ยวนี้เขาจะรู้ด้วยนะคะว่าเรามีความสนใจอะไรโดยเฉพาะนะคะตัวอย่างที่นำเสนอในที่นี้เนี่ยก็คือเรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์มีตัว Mobile Banking อยู่นะคะที่เรียกว่า SCB Easy เขาก็สามารถที่จะนำเอาข้อมูลที่เราสนใจต่างๆเนี่ยมาประมวลแล้วก็นำเสนอไปให้เขาเรียกว่าโปรเพื่อคุณนะคะคือไม่ใช่ต้องเอานำเสนอข้อมูลทุกอย่างสินค้าทุกอย่างบริการทุกอย่างมาให้ลูกค้าลูกค้าไม่สนใจแต่ลูกค้าจะสนใจในสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้วตัว AI เหล่านี้เนี่ยนะคะมันมีความชาญฉลาดมากพอที่จะทำให้ เลือกสินค้าที่สนใจเท่านั้นแล้วมีโอกาสอย่างมากที่ลูกค้า จะ รู้สึกว่าตรงใจและเลือกใช้หรือเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆเหล่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของโปรเพื่อคุณนะคะในกลุ่มของ การเงินการธนาคารต่างๆนะคะ มีอีกส่วนหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เรายกตัวอย่างนะคะหลายท่านก็ ดูแน่นอน Facebook YouTube ต่างๆซึ่งมันเป็น แพลตฟอร์มนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ฟรีไม่ต้องเสียเงินนะคะแต่ถ้าเป็น Netflix นะคะก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ต้อง subscribe ต้องเป็นสมาชิกใช่ไหมคะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนี้ให้อะไรกับเรานะคะให้ทั้งข้อมูลข่าวสารและความบันเทิงนี่ความบันเทิงเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมของลูกค้าถูกไหมคะเราเองก็อยากเข้าใจว่าเอ๊ะลูกค้าเนี่ยมีรสนิยมยังไงนะคะจะได้ทำการตลาดถูกนะคะไม่ต้องไปถามและไม่ต้องไปถามรายบุคคลเพราะว่าเวลาถามเนี่ยเขาก็ตอบ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเรามาดูกันเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรเพื่อที่จะทำอะไรคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลที่ เรามีนะคะจากการใช้งานของเขาเนี่ยมาทำเขาเรียกว่าข้อเสนอแนะให้กับลูกค้ารายนั้นๆนะคะพัฒนาระบบ Personalized Recommendation ข้อเสนอแนะรายบุคคลตรงใจรายบุคคลถามว่าเขาทำยังไงนะคะเขาทำยังไงได้บ้างอย่างแรกเลยเนี่ยเขาก็จัดเก็บข้อมูลจากพฤติกรรมของเราในสิ่งที่เราเข้าไปดูนะคะพฤติกรรมของเราคือสิ่งที่เราเข้าไปดูคืออะไรบ้างอ๋อเราชอบดูหนัง เราชอบดูหนังประเภทไหน นะคะเราใช้เวลาดูหนังนานแค่ไหนเราใช้เวลาอยู่กับ หนังหรือสิ่งที่เราเลือกเข้าไปดูเนี่ยยาวนานขนาดไหนเราใช้เวลาช่วงไหนของแต่ละวันในการที่เข้าไปดูไม่เข้าไปฟังเพลงเข้าไปดูหนังนะคะอันนั้นคือพฤติกรรมส่วนหนึ่งของเราใช่ไหมคะ อย่างที่สองคือ ตัวเราเองนะคะคือ โปรไฟล์ของเรานะคะเราเป็นใครนะคะเราอายุเท่าไหร่ เราเป็นเพศไหนนะคะเราเป็นคนอาชีพแบบไหน เผลอๆก็อาจจะบอกว่าเราเป็น คนที่อยู่ในพื้นที่ไหนนะคะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาสามารถนำมาประมวลผลได้นะคะ ในบางกรณีอย่าง Netflix เนี่ยเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้เอาข้อมูลของบุคคลคือโปรไฟล์ของบุคคลมาใช้ในการประมวลผลเพื่อที่จะสร้างคำแนะนำส่วนบุคคลนะคะสิ่งที่เขาเอาเนี่ยก็คือสาระหรือคอนเทนต์ที่อยู่ในสิ่งที่เราดูเช่นถ้าเราดูหนังเรื่องหนึ่งเป็นไปได้ว่าเขาจะจัดเก็บข้อมูลว่า กำลังมีดารากลุ่มไหนหรือเป็นหนังลักษณะหนังพีเรียดหรืออะไรก็ตามอันเนี้ยเขาจะนำมาประมวลผลนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เขาดูคืออะไร เขาดูกลุ่มเพื่อนเหมือนกับดู community ว่า ถ้ากลุ่มเพื่อนของเรานะคะ แนวโน้มจะดูหนังอย่างนี้แนวโน้มจะคุยเรื่องนี้ฟังเพลงเรื่องนี้ก็มีแนวโน้มว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีความสนใจในเรื่องคล้ายๆกันอันนี้คือการ ได้รับมาซึ่งข้อมูลนะคะมี Big Data นำมาประมวลผลร่วมกับ AI แล้วก็เสนอแนะสิ่งที่เป็น สินค้าและบริการเฉพาะเจาะจงให้กับเราจะเห็นไหมคะว่าเวลาเราไปเปิด YouTube เราไปเปิด Facebook หรือ Netflix เนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะคะบนเครื่องของเรากับสิ่งที่เพื่อนของเราเห็นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะคะอันนี้ก็อย่างที่ confirm ได้เลยว่านี่คือเป็นการให้บริการเฉพาะเจาะจงกับรายบุคคลนะคะทีนี้แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งล่ะมันจำเป็นเหรอที่จะต้องทั้งหมดอยู่บนโลกออนไลน์ไม่จำเป็นนะคะการทำการตลาดไม่ได้อยู่บนโลกออนไลน์ในทุกๆเรื่องนะคะเราจะมาดูได้ว่ามีตัวอย่างนะคะของเรื่องการค้าปลีกนะคะในเรื่องของการค้าปลีกเนี่ยมีเรื่องของการใช้ Big Data ไหมมีนะคะในส่วนของทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องของห้าง Walmart นะคะซึ่งเป็นห้างขนาดใหญ่มีสาขามากมายเป็นหลักหมื่นเนี่ยนะคะ ในกรณีของห้าง Walmart เนี่ยนะคะมีตัวอย่างว่าเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า Data เพราะว่า Retail เนี่ยค่ะมันขายของอยู่ทุกวันนะคะมีข้อมูลไหลเข้าไหลออกแล้วก็ มีทั้งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ มีทั้งยอดขายที่ขึ้นหรือลงนะคะ อย่างอาจจะผันผวนก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องทำความเข้าใจอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเนื่องมาจากสาเหตุอะไร เพื่อที่จะปรับแก้หรือทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ในกรณีของ Walmart นะคะ ก็มี 2 เคสก็คือว่าเคสที่1เนี่ยในช่วงปี 2012 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเผชิญกับ เฮอริเคนแซนดี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยทาง Walmart เนี่ยซึ่งเขามีการทำสิ่งที่เป็น Data Cafe นะคะ ก็เป็น hub ในการประมวลผลข้อมูลเนี่ยเขาก็ มีข้อมูลว่า ในสภาพวิกฤตในลักษณะแบบนี้เนี่ยคนมีแนวโน้มจะซื้ออะไรนะก็พบว่ามีสองสินค้าที่คนมีแนวโน้มจะซื้อก็คือว่ามีแนวโน้มจะซื้อเบียร์แล้วก็เรื่องของเป็นอาหาร ทานเล่นนะคะเป็นสตรอเบอรี่ Pop-Tart เนี่ยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าด้วยข้อมูลที่มีอยู่สิ่งที่ทำคืออะไรคะ เขาก็สั่งให้ตัวสาขาของ Walmart ที่อยู่ในบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคนเนี่ยนะคะ store หรือว่านำตัวสินค้าเนี่ยไปอยู่ที่ shelf ของสาขาต่างๆ เหล่านั้นให้ เรียกว่ามีความเหมาะสมไม่ให้ขาด เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ลูกค้ามาจะไม่เจอคำว่า out of stock เพราะนี่เขาทำเอาข้อมูลมาทำเรื่องของการตลาด รู้ว่าสินค้าจะขายได้แน่นอนนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็มีข้อมูลนะคะ เพราะว่าพวกห้างต่างๆ เหล่านี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมีทั้ง ตัว card ที่เป็นสมาชิกของเรานะคะ ก็จะมีข้อมูลว่าเราคือใครเราบัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยทั้งหมดมีข้อมูล ปรากฏว่าเขาพบว่ามักจะในทุกๆวันศุกร์นะคะในทุกๆวันศุกร์บ่ายเนี่ยจะมีลูกค้าที่เป็นผู้ชายหนุ่มชาวอเมริกันเนี่ยนะคะมาซื้อสินค้า2อย่างพร้อมๆกัน คือในครั้งเดียวกันก็คือมีทั้งผ้าอ้อมเด็กแล้วก็ตัวเบียร์นะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเอาละเอาให้ง่าย ก็เปลี่ยนวิธีการจัด shelf ของสินค้า ให้ผ้าอ้อมและก็เบียร์ซึ่งสำหรับเราฟังดูมันเป็นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย ไม่มีความสัมพันธ์กันเลยเนี่ยให้มาตั้งอยู่ใกล้ๆกัน เพื่ออะไรคะลูกค้าสะดวกง่ายดายมาก ไม่ต้องไปหาสินค้า อีกอย่างหนึ่งที่ต้องการในที่อื่นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องของตัว Target นะคะ ซึ่ง เขามีการ ทดลองทำแบบจำลองโมเดล เพื่อที่จะดูว่า คนที่มีแนวโน้มที่จะตั้งครรภ์เนี่ยนะคะจะซื้อสินค้าประเภทไหนบ้าง เช่น สินค้า ที่ไม่มีสารพิษนะคะสบู่ไร้กลิ่นอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาบางทีเขาจะทราบก่อนที่ คนที่บ้านของเจ้าตัวจะทราบด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะตั้งครรภ์แน่นอนนะคะ ก็เป็นเรื่องโจ๊กว่ามีแม้กระทั่งส่งตัวโบรชัวร์นะคะหรือโฆษณาสินค้าเกี่ยวข้องกับ ผู้ที่ตั้งครรภ์เนี่ยไปที่บ้านของคนคนนั้นโดยที่พ่อแม่ของเขายังไม่รู้เลยว่าเด็กวัยรุ่นคนนั้นเนี่ยตั้งครรภ์แล้วนี่คือการทำ Big Data สิ่งที่สำคัญนะคะจะย้ำก็คือว่า งานวิจัยการตลาดในโลกยุคใหม่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่างแรกคือการใช้ประโยชน์การเข้าถึงและใช้ประโยชน์จาก Data โดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่เรียกว่า Big Data นะคะ Big Data คือตัวข้อมูลที่ไหลเวียนอยู่ทั่วไปบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะและเป็นข้อมูลที่ไหลเวียนอย่างรวดเร็วข้อมูลที่กระจัดกระจายดูแล้วไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกันนะคะแต่เมื่อสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลทางด้านสารสนเทศเนี่ยเราก็จะเห็นความสัมพันธ์และสามารถนำสิ่งนั้นเนี่ยไปวางแผนการตลาดได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องนอกเหนือจากเรื่องของตัว Big Data แล้วนะคะมีข้อมูลอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีตัวซอฟต์แวร์อันชาญฉลาดนะคะเรื่องของ AI เรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ประเภทที่ว่าการเรียนรู้ทางด้าน Machine ต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อมาใช้วิเคราะห์ร่วมกัน สำหรับคนที่จะต้องวางแผนทางการตลาดในโลกยุคใหม่นะคะ ตกโลกยุคดิจิทัลไม่ได้นะคะเราต้องใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ให้เป็นแต่ดิฉันมีข้อเตือนนิดนึงในฐานะที่สอนในเรื่องนี้นะคะว่า ข้อมูลต่างๆพวกนี้เนี่ยปัจจุบันมีกฎหมายออกมานะคะเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆเราไปจัดเก็บข้อมูลของผู้อื่นโดยที่เขาไม่รับรู้ไม่รับทราบไม่ได้ยินยอมนะคะก็มีแนวโน้มว่าท่านจะทำผิดกฎหมายได้เพราะฉะนั้น ในการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเพื่อการตลาดนะคะใช้ Big Data เพื่อการตลาดอยากให้ทบทวนแล้วก็ศึกษากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไปพร้อมๆกันด้วยค่ะก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะ เห็นภาพนะคะว่าเทคโนโลยีสารสนเทศมาเกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องของการวิจัยการตลาดและการทำการตลาดในโลกยุคดิจิทัลค่ะขอบคุณค่ะ